Sometimes I hate my players, sometimes I love my players, sometimes I want to defend my players.
สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับเข้าสู่อยากแพร่มฟุตบอลนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมลงแข่งขันเกมที่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของฤดูกาลอย่างแท้จริง ด้วยการเปิดสนามโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของ Burnley ในคืนนี้ครับ ท่ามกลางมรสุมความกดดันที่ถาโถมเข้าใส่รูเบน อโมริมอย่างหนักหน่วง วันนี้เราจะมาพรีวิวเจาะลึกทุกแง่มุมก่อนเกมชี้ชะตานัดนี้ครับ ก่อนอื่นเราต้องมาดูข้อมูลเบื้องต้นของเกมนี้กันก่อนนะครับ เกมพรีเมียร์ลีกคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับ Burnley จะแข่งกันในคืนนี้คิกออฟเวลา 3 ทุ่มตามเวลาของประเทศไทยนะครับ ที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ด และมาดูสถิติที่น่าสนใจที่ผ่านมาของทั้ง 2 ทีมกันบ้างครับ จากการพบกันทั้งหมด 137 ครั้งยูไนเต็ดเป็นฝ่ายชนะไป 67 ครั้ง ส่วน Burnley ชนะ 45 ครั้ง และเสมอ 25 ครั้ง สถิติในบ้านของยูไนเต็ดข่มอย่างชัดเจนครับ โดยแพ้ให้กับ Burnley เพียงนัดเดียวจาก 25 นัดล่าสุด แต่ที่น่าสนใจคือ 9 ครั้งล่าสุดที่ Burnley มาเยือนโอลด์แทฟฟอร์ดในเกมลีก พวกเขาสามารถเก็บแต้มกลับไปได้ถึง 5 ครั้งเลยทีเดียวครับ ประเด็นใหญ่ที่สุดก่อนเกมนี้คือสภาพจิตใจของผู้จัดการทีมรูเบน อโมริมครับ ในงานแถลงข่าวก่อนเกม เขาได้ให้สัมภาษณ์อย่างตรงไปตรงมาแล้วก็น่าตกใจเหมือนกันนะครับ เขายอมรับว่าเขาผิดหวังกับฟอร์มของผู้เล่นของทีมในเกมที่เจอกับกิมสบีมา และเมื่อถูกถามถึงอนาคต อโมริมกล่าวว่า ผมต้องใช้ชีวิตไปวันต่อวัน บางครั้งผมก็อยากจะลาออก บางครั้งผมก็อยากจะสู้อยู่ที่นี่ต่อไปอีกสัก 20 ปี บางครั้งผมก็รักผู้เล่นของผม บางครั้งก็ไม่อยากจะอยู่กับพวกเขาแล้ว การแถลงข่าวของอโมริมครั้งนี้ก็เหมือนดาบสองคมนะครับ ด้านหนึ่งก็คือการแสดงความจริงใจและอารมณ์ร่วมที่แฟนบอลอาจจะเข้าใจได้ แต่อีกด้านหนึ่งมันคือแสดงความอ่อนแอและความไม่มั่นคงออกสู่สาธารณะ ซึ่งอาจส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักเตะและบอร์ดบริหารได้ ผลการแข่งขันในเกมกับ Burnley จะเป็นตัวตัดสินว่าคำพูดของเขาคือการปลุกใจหรือการส่งสัญญาณยอมแพ้ครับ ประเด็นต่อมาคือการจัดทัพที่คาดว่าจะมีการสังคายนาทีมครั้งใหญ่จากเกมกลางสัปดาห์ครับ อโมริมจะกลับมาใช้ผู้เล่นที่เขาไว้ใจที่สุดอีกครั้ง ผู้เล่นอย่างบรูโน่ แฟร์นันด์ คาเซมิโร่ มาไทเดลิก และลุคชอ จะกลับมาเป็นตัวจริงในสนามอย่างแน่นอน แต่ยังคงมีคำถามสำคัญในตำแหน่งผู้รักษาประตูระหว่างอองเดโอนาน่ากับอัลไทบายินดีครับ ที่ทั้งคู่ยังไม่มีใครโชว์ฟอร์มที่น่าประทับใจกันบ้างเลย ดังนั้นการจัดทัพครั้งนี้คือการที่อโมริมต้องเดิมพันทุกอย่างกับกลุ่มผู้เล่นชุดหลักของเขาครับ มันคือการส่งข้อความที่ชัดเจนว่าความผิดพลาดในเกมที่เจอกับกิมสบีนเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นเพราะว่าเขาจัดผู้เล่นสำรองลง 11 ตัวจริงหรือเปล่า แต่ในขณะเดียวกันมันก็เพิ่มความกดดันให้กับผู้เล่นตัวจริงอย่างมหาศาลว่าพวกเขาต้องแบกรับความหวังและพาทีมคว้าชัยชนะให้ได้สถานเดียว และมีอีกประเด็นจากงานแถลงข่าวคือจุดยืนชัดเจนเกี่ยวกับอนาคตของค็อบบี้ ไมนูครับ เมื่อถูกถามถึงข่าวที่ว่า manu ต้องการย้ายทีมแบบยืมตัว อโมริมได้ตอบอย่างหนักแน่นว่า ผมต้องการให้โคบี้อยู่สู้ต่อ เขาต้องสู้เพื่อตำแหน่งของเขา และเราต้องการโคบี้ และนี่คือการประกาศจุดยืนที่ชัดเจนของรูเบน อโมริมเพื่อดับไฟข่าวลือครับ เขาพยายามส่งสัญญาณถึง manu โดยตรงว่า manu ยังอยู่ในแผนการทำทีม แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นการท้าทายให้นักเตะต้องพิสูจน์ตัวเองในการฝึกซ้อมเพื่อแย่งตำแหน่งจากรุ่นพี่ให้ได้ เป็นการจัดการสถานการณ์ที่แสดงให้เห็นถึงอำนาจของผู้จัดการทีม และสุดท้ายเราจะมาปิดท้ายกันที่บทวิเคราะห์ความน่าจะเป็นและผลการแข่งขันที่คาดการณ์จากข้อมูลสถิติกันครับ ข้อมูลที่น่าสนใจที่สุดมาจาก Opta Supercomputer ครับ ซึ่งได้ทำการจำลองการแข่งแมตช์นี้ถึง 10,000 ครั้ง และผลลัพธ์ออกมาว่า manchester united มีโอกาสชนะสูงถึง 68% โอกาสที่จะจบลงโดยผลเสมออยู่ที่ 18.3% และโอกาสที่ Burnley จะบุกมาชนะมีเพียง 13.6% ครับ ในขณะที่สื่อสำนักอื่นๆ ก็มีมุมมองที่แตกต่างกันไป บางสำนักทำนายว่า manchester united จะชนะ 3-1 หรือ 3-0 แต่มีบางส่วนที่มองว่าด้วยฟอร์มปัจจุบัน ผลอาจจะจบลงด้วยผลเสมอ 1-1 ครับสำหรับผมส่วนตัวเนี่ยข้อมูลชี้ให้เห็นว่าแม้ในทางสถิติและคุณภาพผู้เล่นยูไนเต็ดจะดูเหนือกว่าอย่างชัดเจน แต่ฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่ในช่วงที่ผ่านมาก็ทำให้สะท้อนความไม่แน่นอนของทีมในตอนนี้ได้เป็นอย่างดีครับ และนี่คือทั้งหมดของการพรีวิวที่สดใหม่พร้อมเจาะลึกจากเราในวันนี้ครับ หากทุกคนชื่นชอบการวิเคราะห์ข่าวที่รวดเร็วและตรงไปตรงมาอย่างนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ก่อนที่จะจากไปวันนี้ ผมอยากโยนคำถามให้ทุกคนร่วมกันวิเคราะห์กันในคอมเมนต์ว่าคุณคิดว่าเกมนี้จะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่ และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสามารถเก็บ 3 แต้มแรกของฤดูกาลได้หรือไม่ คอมเมนต์คำทำนายของพวกคุณกันมาได้เลยครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ